ดูครับทุกคน อืม สวัสดีครับผมอ้ำ KSM คลิปนี้ผมจะมาตำมาม่ากินนะครับ นี่ครับมาม่าผมก็ได้ลวกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเป็นถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะครับคนเดียว <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหน
Okay.
เริ่มแรกก็ใส่พริกลงไปตำเลยครับ <laughs> เอามาม่าออกก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันหกก็หมดกันพอดีครับ อดกินเลย ตามด้วยกระเทียมครับ ก็มาเริ่มปรุงรสเลยครับ ผงชูรสครับ นี่ครับทุกคนทีเด็ด น้ำปลาร้าครับ จะอร่อยไหมอร่อยก็อยู่ที่ปลาร้าแหละครับ
Okay.
หรือว่าอยู่ที่ฝีมือผม <laughs> เฮ้ยพันล้าน เองนี่ น้ำปลานิดนึงครับ ต่อไปก็จะเป็นมะเขือเปราะครับ เป็นไง ร้านอย่ากินมาม่านะ <laughs> ตามด้วยมะเขือเทศลูกเล็กๆครับ ตำต่อให้เข้ากันครับ ชิมดูครับทุกคน อืม รสชาติจัดจ้านมากครับ
Wow.
ใส่เส้นมาม่าลงไปเลยครับ
Okay.
เต็มครกเลยครับทุกคน <laughs> ชิมดูอีกทีครับ อืม จืดนิดนึงครับ เพราะว่าผมใส่เส้นมาม่าลงไปครับ
Wow.
นี่ครับทุกคนตอนนี้ตำมาม่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับเต็มถาดเลยครับ กลิ่นหอมๆก็มาเริ่มกินกันเลยครับ
Okay.
นี่ครับทุกคน อืม กินผักตามครับ อืม
Wow.
ดูครับทุกคน อืม รสชาติจัดจ้านมากครับ
Okay.
อืม ดูครับ เต็มๆอย่างนี้เลย อืม รดน้ำตำครับ อืม แซ่บมากครับทุกคน
Okay.
ขอจีเนื้อปลาร้าก่อนนะครับ <laughs> นะครับ อืม หอมหอม อืม ฟินมากครับทุกคน สดน้ำครับ นี่ครับเนื้อปลาร้า อือ อืม อร่อยจริงๆนะครับเนี่ย
Okay.
ปลาร้าครับ อืม หอมๆครับสำหรับตำมาม่านี่ก็ อร่อยแซ่บเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ